ครับ สวัสดีครับนะครับขอประทานโทษทีพอดีผมขับรถอยู่แต่จอดนะครับ เดี๋ยวจอดแป๊บนึงนะครับ นะครับ ก็ขอโทษทีนะครับ วันนี้พอติดภารกิจเดินทางนิดนึงนะครับ ก็สวัสดี MC คนเก่งนะครับ และก็สวัสดี ผู้นำทุกท่านครับ และก็สวัสดีว่าที่เศรษฐีใหม่ฟินโก้ทุกท่านครับ ผม AT พงศิริเด็ดดวงนะครับ หรืออัพเพชรนะครับ ผู้เปิดโอกาสที่ให้เจอธุรกิจที่มหัศจรรย์นะครับ ก็คือท่าน AT นราธรเลิศสรวิทย์ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับนะครับ คิดเปลี่ยนชีวิตถึงเปลี่ยนครับ และท่านรู้ไหมครับว่าทุกท่านที่นี่โชคดีที่สุดครับ ที่มาใช้เวลานะครับ สั้นที่สุดและรวดเร็วที่สุดกับธุรกิจมหัศจรรย์ฟินโก้นะครับ ที่จะพาท่านสู่ความเป็นเศรษฐีภายใน 1-3 เดือนครับ ซึ่งผมเองก็พิสูจน์มาแล้ว ผมใช้เวลานะครับ 38 วัน ทำตำแหน่งทะลุ AT นะครับ และสามารถคว้ารายได้หลักหมื่นต่อวันอย่างง่ายดายนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าผมทำได้ทุกท่านก็ทำได้ครับ จากผมนะครับก็เป็นนักธุรกิจที่ทำธุรกิจมามากมายนะครับ และก็ลงทุนไปมากกว่า 10 ล้าน และเคยประสบปัญหามาแล้วนะครับ จากการขยันผิดที่ 20 ปีไม่รวยครับ จากการลงทุนธุรกิจทำในครั้งเดียวเพราะอยากรวยมากขยันมากครับ เปิดร้านทีเดียว 3 ร้านเลยครับ ส่งผลให้สุดท้ายนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้ทั่วถึงก็เกิดปัญหาครับ และก็ขาดประสบการณ์กับธุรกิจที่ไปลงทุนสูงมากครับ ดังนั้นนะครับ แล้วก็ผันตัวเองนะครับ มาเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย เพราะอยากขยันถูกที่สัก 3-5 ปีรวยได้ครับ ซึ่งในธุรกิจเครือข่ายหลายคนนะครับ บอกว่าขยัน 3-5 ปีนะครับ จะสร้างชีวิต Passive Income สามารถสร้างรายได้หลักล้านต่อเดือนได้นะครับ ผมเองก็มานะพยายามมานะครับ ใช้เวลา 4 ปีนะครับ กับบริษัทหนึ่งก็สามารถคว้ารายได้ถึงเดือนละ 200,000 ได้นะครับ แต่ท่านรู้ไหมครับว่า ไม่ได้สามารถสำเร็จระดับสูงก็เกิดปัญหาครับ และก็ระหว่างการทำงานนะครับ ค่าใช้จ่ายก็เยอะมากครับแทบจะไม่เหลือเงินเลย 4 ปีที่ทำธุรกิจเครือข่ายมา และก็เมื่อเกิดปัญหาก็มาอีกบริษัทหนึ่งครับเพราะหวังว่าจะรวยนะครับ ก็ลงมือทำอีกนะครับ 10 เดือนก็พอดี ก็ทะลุขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของบริษัทนั้นนะครับ ด้วยความที่อยากสำเร็จให้ได้ครับ แต่นะครับก็เจอสภาวะโควิด รายได้หลักแสนเหลือหลักหมื่นครับ เพราะว่าเดินทางไม่ได้จัดประชุมไม่ได้ บรรยายสินค้าไม่ได้ วิ่งประชุมตาม center ต่างๆไม่ได้ครับ และก็ลงพื้นที่ช่วยทีมไม่ได้ ก็ส่งผลให้ นะครับเราก็รู้ว่าเมื่อ สภาวะโควิดน่ากลัวกว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับอาหารเสริมงดไว้ก่อนครับ ดังนั้นในช่วงโควิดผมโชคดีมากครับก็ท่าน AT นราธรมาบอกเล่าถึงเรื่องออนไลน์ฟินโก้นะครับตอนแรกผมก็งงว่าให้มาเป็นเจ้าของห้างช้อปปิ้งออนไลน์ผมบอกว่าห้าง เรามาเป็นเจ้าของห้างช้อปปิ้งออนไลน์แค่เงิน 1,599 บาทนี้นะดูแล้วมันเหมือนเรื่องน่าตลกครับ แต่รู้ไหมครับเมื่อผมฟังแผนธุรกิจวันนั้นผมตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจมองเห็นโอกาสก็ช่วงนี้ว่างก็ผมก็มองว่าผมต้องจับงานหา ถ้าเจองานออนไลน์ดีๆที่เราอยู่กับที่นะครับช่วงโควิดผมจะรีบตัดสินใจทำแล้วผมก็ลงมือทำครับ10วันก็ขึ้น AM ครับ38วันขึ้น AT นะครับ และก็ส่งผลให้วันนี้ผมเหมือนเจ้าสัวเป็นเจ้าของห้างขนาดใหญ่ที่มีรายได้ real time เลยครับ5นาที10นาที20นาทีมีรายได้เข้ามาตลอดครับ และก็วันนี้นะครับเหมือนหลายท่านผมฝันถามว่าทุกท่านอยากเป็นเจ้าของเซเว่นไหมครับทุกท่านอยากมีระบบที่ผลิตเงินผมเชื่อว่าทุกท่านอยากมีครับแต่วันนี้ท่านมีเงินไหมครับ3ล้าน5ล้านไปลงทุนกับเซเว่นครับแต่วันนี้ 1,500 บาทครับทำให้ท่านมีรายได้มากกว่าเซเว่นอีกครับ ทุกวันนี้ผมมีรายได้มากกว่าเจ้าของเซเว่นอีกเพื่อนผมไปลงทุน5ล้านเปิดเซเว่นมีรายได้เดือนหนึ่งไม่ถึงแสนบาทครับแต่ผมตั้งแต่ขึ้น AT มานะครับรายได้เดือนนี้น่าจะทะลุประมาณ 2-3 แสนบาทครับ เหมือนกับมีเซเว่นหลายสาขาเลยครับจากการที่เราลงทุนแค่นิดเดียวครับและจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆขยายสาขามากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นธุรกิจฟินโก้เป็นธุรกิจมหัศจรรย์ที่สุดครับที่สามารถทำให้เรารวยได้แค่ปลายนิ้วครับอยู่กับบ้านสร้างรายได้ผมสามารถทะลุรายได้ 200,000 บาทนะครับภายในไม่ถึง2เดือนครับ และก็นะครับเป้าหมายของผมก็คือนะครับ จะสร้าง AT นะครับให้เกิดขึ้นในองค์กร100รหัสครับ AM 1,000 รหัสครับและก็ PS 500,000 รหัสครับและผมตั้งเป้าฟินโก้ไปขยายที่ไหนผมจะไปด้วยที่นั่นครับจะไปเปิดสายงานให้ทั่วภูมิภาคอาเซียนเพราะเป้าหมายของผมคือพันล้านกับฟินโก้ครับดังนั้นผมเชื่อว่าทุกท่านที่นี่ก็จะสำเร็จได้ครับเป้าหมายใหญ่ท่านก็จะได้รับเยอะครับเป้าหมายเล็ก อย่างน้อยนะครับวันนี้คนที่จะสำเร็จเร็วขอให้ท่านนะทุกท่านนะครับ เชื่อมั่นตัดสินใจและลงมือทำครับท่านที่ยังไม่เปิดแพ็กเกจรีบตัดสินใจเปิดแพ็กเกจครับ นะครับทำก่อนคิดทำก่อนรวยก่อนนะครับรู้ก่อนทำก่อนรวยก่อนดังนั้นโอกาสอยู่ในมือท่านครับถ้าท่านไม่คว้าไว้ก็จะกลายเป็นอากาศ ดังนั้นนะครับ วันนี้โอกาสนี้มาดีที่สุดแล้วครับ ที่ทุกท่านสามารถที่จะมาเป็นเศรษฐีและมี Passive Income มีเงินไว้กินไว้ใช้สร้างรายได้ตลอดไปครับ และผมเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้นะครับ ที่เข้ามาเรียนรู้ในห้องซูม ซึ่งเรามีระบบที่ดีที่สุดครับ ท่านอาจารย์อภิชาติจัดห้องซูมของเราและมีวิทยากรที่เก่งๆมากมายครับ ที่จะมาช่วยเป็นโค้ชและก็เป็นชี้แนะแนวทางให้พวกเราทุกคนที่จะมาเป็นเศรษฐีและสำเร็จด้วยกันครับ ดังนั้นเราพบกันที่ AT ทุกท่านนะครับ และก็มาคว้าเงิน 10 ล้าน 100 ล้าน พันล้านกับฟินโก้ด้วยกันทุกคน ขอบคุณครับ